ดูเรื่องของหลักธรรมศาสนากันบ้างครับ คณะกรรมการลงพื้นที่ตรวจติดตามและประเมินผลโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าครับ ที่วัดบึงศรีเทพรัตนารามอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ พระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนประธานคณะกรรมการหนเหนือพร้อมด้วยพระธรรมวชิระสุนทรเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี ประธานกรรมการบริหารกลางและคณะกรรมการลงพื้นที่ตรวจติดตามประเมินผลโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าหนเหนือตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี บูรณาการร่วมกับหลักธรรมพระราชทานธรรมนาวาวังโดยมีพระราชพัชระธรรมเมธีเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์พระโสพลวชิระปราการนะครับขอแพ้วชิวชิราการนะครับเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยนายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายวิสิทธิ์เบญจพิทักษ์กุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์คณะสงฆ์จังหวัดเพชรบูรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมและถวายการต้อนรับครับ
สำหรับการตรวจติดตามในครั้งนี้นะคะ เป็นการประเมินผลการดำเนินงานโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า ของบ้านหลักเมืองหมู่ที่ สิบสาม ตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพค่ะ ซึ่งมีการดำเนินโครงการโดยมีวัดบึงศรีเทพ รัตนาราม เป็นศูนย์กลางในการขับเคลื่อนกิจกรรม ทั้งการส่งเสริมให้ประชาชนและนักเรียนร่วมปฏิบัติธรรม การน้อมนำเบญจศีล เบญจธรรม นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และการสร้างกลไกชุมชนร่วมรักษาศีลห้า ให้เป็นหลักประกันทางคุณธรรมของครอบครัวและสังคม จากผลการดำเนินงานนะคะ ประชาชนในพื้นที่มีความตระหนักและนำศีลห้ามาใช้จริงในชีวิตประจำวัน ส่งผลให้ครอบครัวอบอุ่น ชุมชนมีความเข้มแข็ง เกิดความสามัคคีปองดอง สมานฉันท์และอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขค่ะ ตามเจตนารมณ์ของโครงการ ซึ่งทางจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ โดยคณะสงฆ์จังหวัดและภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน จะดำเนินการขยายผลโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ในจังหวัด เพื่อสร้างความสงบสุข ความร่มเย็น และความสุขสมบูรณ์แก่ประชาชน ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์การพัฒนาจังหวัดเพชรบูรณ์ ดินแดนแห่งความสุขของคนอยู่และผู้มาเยือนค่ะ